สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องครับและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้เจอเจอกับนัดครับเป็นรายการโปรแกรมฟุตบอลกลางสัปดาห์ครับก็ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็ยังถือว่ารายการฟุตบอลวันนี้ยังคงเข้มข้นครับและบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ยกไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยแล้วกันครับก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ลงเตะนะครับสองคู่เลยแล้วก็มีหนึ่งทีมครับที่เรียกได้ว่าลงเตะค่ำคืนวันนี้มีผลกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับแล้วก็วันนี้จะเจอกับนัดครับเหมือนเดิมครับมีสามตัวที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ครับที่วิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับจะมีคู่ไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับคู่แรกครับเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับดูจากโจทย์แล้วนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยครับก็ต้องบอกว่าโจทย์วันนี้ สำหรับนัดนัดมองว่ามันสูงจนเกินไปครับโจทย์วันนี้ตั้งมาให้เจ้าบ้านครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปิดบ้านเอาชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสามเมล็ดครับซึ่งนัดมองว่าโอ้โหโจทย์วันนี้สูงเกินไปจริงๆครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้เหนือกว่าทุกมุมทุกด้านจริงๆครับต้องบอกว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับสถิติในบ้านดูดีเสียเหลือเกินบวกกับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยโอ้โหเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับถึงจะมีสะดุดนะครับก็เป็นการสะดุดเสมอและก็เป็นการสะดุดเสมอกับทีมใหญ่เท่านั้นเองครับวันนี้ครับขุมกำลังก็ดูได้เปรียบได้เล่นในบ้านมาตรฐานฟุตบอลดีกว่าและ head to head ที่เคยเจอกันมาครับก็ข่มทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบเต็มรูปแบบเลยแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ครับกับโจทย์ที่ตั้งมาครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่สูงจนเกินไปครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองเนี่ยถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีโอกาสตกชั้นในฤดูกาลนี้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ก็ต้องบอกว่าสองเกมล่าสุดครับเชฟฟิลด์เองก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับสามารถยันเสมอครับทางด้านของบอร์นมัธมาได้สองประตูต่อสองและเกมล่าสุดก็เปิดบ้านยันเสมอทางด้านของฟูลแลมมาได้สามประตูต่อสามครับก็ถือว่าอาจจะเป็นทีมที่มีโอกาสตกชั้นแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ก็ยังสู้ไม่ถอยครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับและก็ทำให้เห็นว่าสองเกมหลังสุดเนี่ยแนวรุกของเชฟฟิลด์เองก็ยังทำผลงานได้ดีแต่ก็พร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาส่วนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลเองครับถึงจะเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านแต่ถ้าบุกเพลินๆครับก็มีโอกาสโดนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับมองจากภาพรวมทุกอย่างเลยครับนัดมองว่าสามแต้มครับวันนี้เป็นของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแต่จะชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสามเมล็ดมองว่ายากจนเกินไปให้เลือกมองไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเต็มที่เลยครับวันนี้แย่ที่สุดจะแพ้ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลไม่เกินสองเมล็ดอย่างแน่นอนครับคู่ที่สองครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ต้องมองว่าคู่นี้น่าสนใจเหมือนกันครับเจอกันทีไร สนุกทุกทีครับเป็นทีมรักเบอร์หนึ่งของนัดเองครับทางด้านของสิงห์บลูเชลซีครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เชลซีได้เลยครับก็ต้องบอกว่ากระแสวันนี้ก่อนลงเตะครับเขากลับมองว่าอันดับที่สิบสองในตารางพรีเมียร์ลีกครับดูเหนือกว่าทางด้านของอันดับที่หกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับโจทย์ที่ตั้งมาครับให้เชลซีต้องเปิดบ้านลุ้นเบียดเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ซึ่งนัดมองว่ากระแสแบบนี้ดูค่อนข้างมีความน่าสนใจมากๆครับผลงานช่วงหลังเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เหนือกว่ากันสักเท่าไหร่ครับแต่ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเชลซีก็ยังดูดีกว่าครับห้าเกมหลังสุดทางด้านของเชลซีเองครับสามารถเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมจากทุกรายการและเสมอสองเกมครับแล้วนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านสถิติในบ้านก็ถือว่าดูดีเลยครับห้าเกมหลังสุดครับเชลซีแพ้ไปหนึ่งเกมเก็บชัยได้สามและเสมอหนึ่งเกมในถิ่นของตัวเองครับไปดูทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับช่วงหลังเองก็ต้องบอกว่ามีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างครับก็ห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปสองแพ้หนึ่งและสองเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการทำได้แค่เสมอครับทั้งสองเกมติดเลยครับซึ่งเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองสองเกมล่าสุดก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยเอาจริงๆแล้วก็ถือว่าสูสีมากๆครับแต่กระแสวันนี้เชลซีดูมีความน่าสนใจกว่าขุมกำลังของทั้งสองทีมวันนี้ครับก็ถือว่ามีปัญหาด้วยกันทั้งคู่ครับเลือกเชียร์เลือกวัดใจครับไปกับเชลซีครับเพราะกระแสมีความน่าสนใจมากกว่านัดมองว่ากระแสแบบนี้ครับเชลซีมีโอกาสที่จะเปิดบ้านลุ้นเบียดเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูครับ คู่ที่สามครับคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างอิสตันบูลยูเช็คครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิตัสครับสำหรับคู่นี้ครับโจทย์ตั้งมาเสมอไหนเสมอกันครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลได้เลยครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมช่วงหลังครับถึงอันดับคะแนนครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างเบซิตัสจะดูดีกว่าชื่อชั้นดูดีกว่าครับแต่กระแสวันนี้ของเบซิตัสเองไม่มีความน่าสนใจเลยครับบวกกับฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นทางด้านของอิสตันบูลครับทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลยครับห้าเกมหลังสุดอิสตันบูลแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมและสามารถเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมและที่สำคัญเกมในบ้านของอิสตันบูลเองน่าสนใจเลยทีเดียวครับเก็บชัยชนะรวดมาถึงสี่เกมติดแล้วครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเบซิตัสเองครับชื่อชัดอาจจะดีกว่าแต่ผลงานช่วงหลังสะดุดและแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนเลยครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปเพียงหนึ่งแพ้ไปถึงสามและเกมล่าสุดก็ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของคารากุมรัตมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองครับอย่างที่นั้นบอกไปครับกระแสเสมอไหนเสมอกันแบบนี้เปรียบเทียบฟอร์มกันปอนต่อปอนแล้วครับนั้นยังมองว่าฟอร์มของเจ้าถิ่น อย่างอิสตันบูลดูดีกว่าจะเปิดบ้านไม่แพ้เบซิตัสเป็นอย่างน้อยและหากมองหาผู้ชนะยังมองว่าเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างอิสตันบูลครับมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะทางด้านผู้มาเยือนอย่างเบซิตัสได้ให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างอิสตันบูลได้เลยครับและนี่คือสามตัวที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยและใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องอยากเจอกับนัดในหมู่บ้านอยากเจอกับพี่ๆทีมงานของนัดในหมู่บ้านบอลสดบอลศูนย์ชุดโครงการหรือว่าตัวเน้นต่างๆครับง่ายนิดเดียวตามเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านของนัดได้เลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเดอะนัทขออนุญาตลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนัทและพี่ๆทีมงานด้วยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆสวัสดีครับ